พาอาบน้ำในห้องน้ำจ้า เอียงน้อยจ้า ไอเย็นเย็นค่ะ แม่พาอาบน้ำในห้องน้ำ เย็นไปล่ะ อะจ๊ะจ้า ไอเย็นจิ๊บจิ๊บเลย เย็นจ้อยจ้อยเลย เก่งมากๆ เอียงขี้ดื้อ เย็นบ่ลูก อาจ้า อีดำปิด <laughs> อยากเล่น โอ้โห เก่งจังเลย อาเก่งจัง อาเอียงน้อยเล่นน้ำแล้วค่ะ ลงเล่นเล่นน้ำในอ่าง <laughs> ขอให้มีน้ำเนาะลูก โอ้ย อ่างห้องน้ำนะเนี่ย เย็นปะเอาอีกเอาอีก ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ จุ๊บไปลูก จุ๊บจุ๊บ จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยค่ะ จุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บกล้องก่อน จุ๊บจุ๊บ ตาดำ ตาดำ ตาดำจ้า ตาดำเอ้ยอะจุ๊บจุ๊บ ตาดำ เห็ดอย่างที่เห็ดคอยาวๆขี้ดื้อ ขี้ดื้อ อะตึ๊ก